แซงแซง
โอ๊ย
แซง
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยหน่อยปาดหน้าเย็นเหรอแซงคืน นี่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 เห็นไหม
ฮะโอ้โหดูดิแซงก็ไม่ยกไฟเลี้ยว ทุเรศ
แก๊สโซฮอล์
โอ้โหแก๊สโซฮอล์นะ ไอ้ ทำยังไงอ่ะฮะ
ต่างคนต่างไปแล้วไป
ฝนตกฝนตก ไอ้หลบฝนก่อนยังไม่สบายเออเออเออ
แย่หน่อยนะพวกไม่รู้จักเตรียมตัว
เฮ้ยใครบอกเล่าจะไม่ได้เตรียมตัวแต่ฉันเตรียมหมวกมา
ไม่มีหมวกไว้กันฝน เอ้ ยเยี่ยมมากค่ะอ้าว
สวยป่ะ หมวกใครเอ่ย
ใครให้เอาหมวกฉันมาใส่ยะ
อ้าวยังอุตส่าห์จำได้อีก เอาเอาเอาโอ้โหยิ่งร้องฝนยิ่งตกนี่เจ๊หญิงเหลืองเสียงเธอในรถทีลงหน่อยได้ไหมขนาดฟ้ายังรำคาญเลยตกมาใหญ่แล้วฝนน่ะเอาเอาหมวกเธอคืนไปไม่อยากได้หรอก
พังอย่างนั้นยังมีหน้าเอามาคืนอีกพ่อเอ้ยหมายก็ทำไมฉันต้องมาลำบากอยู่ที่นี่กับพวกพเนจรพวกนี้ด้วยนะเนี่ย
ว้ายน้ำท่วม เดี๋ยวเป็นฮ่องกง
สงสัยว่าท่านเทพคงทดสอบเรามั้งคะ
แหมท่านเทพท่านเทพทำแสงแปรบปราบฮอกอะไรอยู่บนสวรรค์ก็ไม่รู้นะแปรบปราบใหญ่เลยร้อนมากเลยเหรอ
โอ้ yes ก็จะจริงแฮะ
มีแสงแวบๆสงสัยจะถ่ายรูปอยู่ท่านเทพท่านเทพ
โอ้ยตายแล้วฟ้าก็แลบฝนก็ตกหนักแต่เดียนะไม่ค่อยถูกกับน้ำสักเท่าไหร่นะ
หล่อนเป็นงูหล่อนว่ายน้ำไม่เป็นหรือยังไงอ่ะ
เป็นแต่กลัวเชื้อโรคที่มันปะปนมาในน้ำที่ทำให้มันตาแดงอะสิ
แหม ยายอนามัยเอ้ย
ว่าแต่ว่าคุณต่ายนะว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ฉันนั่นแหละไม่อยากซุย
สมัยเด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ครูมาสอนว่ายน้ำบ้าจังเลย
ฮะ ฉันออกแค่ว่ายน้ำเองสบายมาก
อืม
รู้แล้วเดี๋ยวนะทำข้อฉันว่ายน้ำไม่เป็นหรอกเดี๋ยวเย็นนั่นรู้ว่ารอยย้อนจะตายแน่เลยเก็บไว้เป็นความลับ
ฮะทำไม อ้าว รับรองจะไม่ปูบอกใครหรอก
โอ้ยน้ำขึ้นใหญ่แล้วเขาบอกน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ขึ้นขนาดนี้ตักไม่ไหวหรอกโอ้ยน้ำเยอะมากเอาไงดีเรา
ไอ้ นี่ฉันว่าคุณต่ายรีบโดดขึ้นเนินนั่นก่อนนะน้ำก็จะสูงขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีแล้วเร็วๆเข้า
เออ นั่นสิกลัวเป็นโรคฉี่หนูด้วยเนี่ย
ไปไปไป
กระโดดจึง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  โอ้ยแย่แล้วน้ำเหนือไหลบ่าน้ำป่าก็มาสมทบเป็นศพแง่แง่เราเออเออเออตะกายตะกายตะกายเพิ่มเหมือนจิ้งจก
ฮะ ฮุบอากาศไว้หายใจออกทางจมูกกั้นหายใจไว้ก่อนนะตีขาเยอะๆตีขาเยอะๆช่วงขาเร็วเข้าคุณต่ายช่วงขาเร็วเข้าคุณต่ายเร็ว
โอ้โอ้ ไอ้ครับไอ้ไอ้กระดอกกระแดก ไม่ไหวแล้วทางการจะแบบ
ตามฉันบอกอย่างนี้ง่ายจะตายไปเร็วๆเข้าเร็วๆได้ยินหรือเปล่าช่วงขาช่วงขาช่วง
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วมันเลื่อนกลับบ้านรวมแล้วล่ะรวมแล้ว เว้ยเว้ย
ตายแล้วคุณต่ายว่าอย่างนี้ว่าอย่างที่ฉันสอนเร็วเข้า
กลัวไป
อ้าว
กลัวไป
อ้าวอ้าวอ้าวเอามาได้ยังไงอะนั่นน่ะ ตลกไงไปก็ไม่สนุกสิคุณต่าย
ท่านเทพมาแต่ละตีนนะ
บ๊ายบาย
โอ้ย
เฮ้ยคุณต่าย เป็นไง คุณตาย คุณตายอย่านั่นอย่างนี้ช่วยด้วยทำไงดีอ้าวอ้าวอ้าว
ว้าเอ้ย
คุณตาย
อะ
คุณตายเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ยังเป็นตายอยู่เหมือนเดิม
คุณตาย
กลับมาทองก้อนกลับมาก่อน
ไม่ทำก้อนคุณตายคุณหญิงก็ทำไงดีคะไงจะตื่นตูมนั่นว่าว่ายน้ำเป็นยังไงล่ะสมแล้วล่ะเออคุณหญิงให้พี่สาวช่วยทองก้อนส่วนคุณหญิงก็ไปช่วยคุณตายตกลงตามนี้นะคะ อ้าวเรื่องอะไรเดียนต้องช่วยกันนั่นด้วยล่ะเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยตายทีไอ้
ไม่ต้องห่วงนะคุณตายจะไปช่วยทองก้อนแล้ว
ช่วยตายก่อนสิโน่ช่วยทองก้อนทำไม ไม่ได้ขอนขอนไล่ ลื่นซับ เอาไว้ ก่อย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ พลาดอยู่นั่นแหละแทนที่จะหาทางรอด
ช่วยด้วย
โถ่เอ้ยมานี่ รัดให้ตายเลย เฮ้ย
โอ้โห
ไปไหนเนี่ย จับแน่ๆจับแน่ๆ
แน่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไอ้นี่มีแพยางมาเจ้าเฮ้ยดีนะว่าเราพกแพยางมารอบขอบขึ้นมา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  ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย รอดแล้วโอ้โหว้ายว้ายทำไมน้ำไหลเชี่ยวอย่างนี้ ว้ายโอ้
อะไรมาด้วย
แค่แบบนั้น โอ้ยโอ้ยแพยางโดนทิ่มมาโอ้โหรั่วแล้วรั่วแล้วหาอะไรอุดหาอะไรอุดดีมีอะไรอุดบ้างไหนไหนโอ้วายไม่มีอะไรเลย
แม่แตก อะไรมาด้วยเนี่ยบ้าที่สุดเลย
คราวนี้ต้องตายแน่ๆเลยแผลจมแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
หยุดร้อยทีได้ไหมเจ้าตาย โอ้ยหนักชะ